เมื่อก่อนอ่ะผมอ่ะต้องเป็นตัวเศษๆไม่ค่อยมีใครเอาไงครับแล้วก็ไม่กล้าแสดงความคิดเห็นกลัวเป็นแบบตัวปัญหามันก็จะทำให้เราอ่ะทุกข์ใจอ่ะครับ สวัสดีครับผมนายนิธิกรโยธาประเสริฐชื่อเล่นชื่อกีต้าร์ครับเป็นอดีตรองประธานชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนปทุมวิไลจังหวัดปทุมธานีครับ เมื่อก่อนอ่ะปัญหาก็คือแบบบุคลิกของผมก็จะเป็นคนแบบที่เงียบๆไม่ค่อยพูดไม่ค่อยกล้าแสดงออก ทำให้เพื่อนแบบไม่ค่อยคุยด้วยอะไรอย่างนี้ครับผม เวลาทำงานร่วมกันอย่างเงี้ยครับมันก็แบบไม่กล้าแสดงความคิดเห็นกลัวเป็นแบบตัวปัญหากลัวงานที่ออกมาจะไม่ดีโดยที่แบบเราเป็นคนเสนอขึ้นมา ทู บี ก็จะมีกิจกรรมที่ทำร่วมกันกับเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆในชมรมครับทำให้ผมละลายพฤติกรรมของตัวเองในเมื่อก่อนนะที่แบบเป็นคนไม่ค่อยกล้าพูด เพื่อนในชมรม ทู บี ก็จะเป็นเพื่อนที่แบบกันเองจะคอยรับฟังเรามันทำให้ผมรู้สึกแบบสบายใจ มีปัญหาอะไรก็ปรึกษาด้วยกันคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ การทำงาน ทู บี ก็สอนให้เราอะทำงานเป็นทีมได้ดีครับผมเพราะว่าต้องออกความเห็นกันหมดโดยเราแบบไม่ต้องกลัวว่าอันนี้จะผิดหรือว่าจะไม่ดีครับมันสร้างความมั่นใจมากขึ้นครับ ทำให้ผมเริ่มทำงานแบบเป็นทีมเป็น เริ่มกล้าแสดงออกกล้าแสดงความเห็นเริ่มรับฟังความคิดเห็นคนอื่นด้วยครับ หลังจากที่ทำงานกับ ทู บี นะครับก็ได้มีโอกาสไปทำงานกลุ่มกับเพื่อนๆครับการทำงานกลุ่มครั้งนี้ผมจะเอาประสบการณ์ที่ทำงานใน ทู บี อ่ะไปทำงานกลุ่มพองานเสร็จออกมาอย่างเงี้ยครับแบบรู้สึกภูมิใจว่าตัวเองอ่ะสามารถแสดงความคิดเห็นออกไปได้โดยที่แบบเราได้ทำจริงๆเราแบบสบายใจมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนที่แบบต้องมาเก็บกดว่า เราไม่ได้พูดออกไปอย่างเงี้ยครับ หลังจากที่ผมเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมครับทำให้ผมรู้สึกว่า เมื่อก่อนอ่ะผมอ่ะต้องเป็นตัวเศษๆไม่ค่อยมีใครเอาไงครับ แต่พอหลังจากการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้ผมอ่ะได้เป็นตัวเลือกต้น ไม่ต้องไปหากลุ่มเหมือนเมื่อก่อนทำให้ผมรู้สึกว่า เราแบบ มีคุณค่ามากขึ้น ก็ผมนะครับขอขอบคุณชมรม TO BE NUMBER ONE ที่ทำให้ผมนั้นเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งเลยที่กล้าแสดงออกกล้าแสดงความคิดเห็นมีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเพื่อนทำให้รู้สึกว่าเราอ่ะมีความสุขมากขึ้นครับ
จะเก่งและดี To be number one.